สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตัดต้นมะละกอกันนะครับ เนื่องจากว่าต้นมะละกอที่ปลูกไว้ก็ต้นสูงแล้วนะครับ ก็เก็บยาก เราจะตัดเพื่อให้เขาแตกกิ่งใหม่นะครับ แล้วก็เป็นการยืดอายุต้นมะละกอด้วยนะครับ บริเวณที่จะตัดนะครับ ก็ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งบริเวณเหนือตาเขานี่นะครับ ที่เป็นรูๆนี่ก็คือตาของเขานะครับ ที่รอบๆต้นนี้นะครับ ตำแหน่งที่เป็นรูนะครับ ก็คือตาของต้นมะละกอนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดข้างบนกันก่อนนะครับ สวยแล้วครับ ทับท่อประปาแล้วครับผม ความโชคดีของผมครับเมื่อเช้านี้ ตัดต้นมะฮุงแล้ว ต้นมะฮุงหักทับท่อประปาครับ แตกเลยครับนี่ ได้ต่อ ได้ต่อท่อประปาไหมครับ ถ่ายคลิปยังบ่จบซ้ำเมื่อเช้านี้ครับ อันนี้ต่อท่อประปาเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็สิมาตัดต้นมะฮุงต่อเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาตัดต้นมะละกอต่อเลยนะครับ ฮอดใส่แล้วเนาะครับมื้อเช้านี้ ต่อเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้กันนะครับ นี่นะครับที่ผมเล็งไว้นะครับ เราจะตัดเฉียงๆนะครับ ตัดเฉียงๆลงนะครับ ก็ทำการเลื่อยเลยครับเรียบร้อยแล้วครับ ได้ทำการตัดเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะอธิบายนิดนึงนะครับ ทำไมถึงต้องตัดเฉียงๆลงมาอย่างนี้นะครับ ก็เพราะว่าตัดเฉียงๆลงมาอย่างนี้นะครับ อ่า รูตรงนี้นะครับ รูตรงนี้นะครับ น้ำเขาจะไม่ขังนะครับ เพราะว่า เขาจะโดนตัดออกไปนะครับ หลังจากนี้นะครับ ถ้าใครมีปูนขาวนะครับ ปูนขาวหรือว่าปูนแดงนะครับ ก็เอามาทา บริเวณ บริเวณแผลเขานี่นะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ อันนี้จะช่วยป้องกันเชื้อรานะครับ เขาจะไม่เป็นเชื้อรานะครับ แต่ว่าไม่ทาก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีนะครับ จากนั้นเราก็ จะใช้ถุงพลาสติกครอบลงไปเลยนะครับ ครอบลงไปอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็ป้องกันน้ำน้ำขังนะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับ ถ้ากลัวปลิวก็ มัดไว้หน่อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ